ดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกมออฟไลน์เกมออนไลน์ เอฟ พี เอส ออฟไลน์เกมคอมมานโด เป็นเกมของเอ่อค่ายเอ่อเฮเซล เฮเซล Hazel Mobile Game นะครับ อยู่ในค่ายนี้นะครับ ค่ายนี้ก็จะมีเกม สาม เกมนะครับ เป็นต่อต้านการยิงการก่อการร้าย สองพันยี่สิบ ครับ กับเกม เอ พี เอส เกมนี้มีอะไรใหม่บ้างเข้าไปดูครับ อัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบหก วะ ยี่สิบหก กูดูเป็นงี้ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม โอ้ ภาษาอังกฤษหมดเลยว่ะทุกคน จะรู้ไหมเนี่ย ไม่มีแปลใช่ไหมบางเกมจะมีแปลนะครับ โอเคครับต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก่อนที่เราจะมาให้ดาวเกมนี้มาดูตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างของเกมนี้ก็จะประมาณนี้เลย ว้าว ดูดีใช้ได้เลยนะครับ มีกระทะ มีมีปืนด้วย skin สไปเดอร์แมน กดเปิดไปเลยครับ โอเค เข้าเกมมาก็มีโลโก้ขึ้นมาก่อนจังหวะนี้ ว้าว <laughs> เข้ามาแม่งโหลดก่อนเลย โอเคครับ กดปิดไป โอ้โห เว็บกีฬาที่ดีที่สุดของประเทศไทย ก่อนอื่นเราดู setting ก่อนจังหวะนี้ เอ้า กูยังไม่ทันเล่นเกมในโฆษณามึงมาเอาเลย มึง มึงไหวไหมเนี่ย กูไม่น่าเปิดเน็ตเล่น โอเคครับ ใน ในนี้มี เอ่อ ปิด เปิดปิดเสียงแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรให้เซต นอกจากเปิดปิดเสียง กด start ไปเลยครับ มีด่านให้เลือกอยู่ สี่ ด่าน ด่านนี้นะ multiplayer มี multiplayer ด้วยครับทุกคน งั้นเราลอง multiplayer เลย โอ้ holy shit การหาห้องนี่มันอะไรกัน ผมเวลน่าจะเวลศูนย์นะครับ ดูเราเจอผู้เล่น pro player ทั้งหลายนะครับ เวลสี่สิบเก้าก็เวลสามสิบเอ็ดนี่ อยากจะเชื่อเลยว่าจะเจอ อ๋อ ไม่เริ่มเกมสักทีละ โอเคครับ เกมนี้มัน multiplayer ด้วยเหรอ เอาจริงดิ แล้วหาห้องอย่างไวเลย แต่ว่าเกมนี้ฮิตครับทุกคน อย่า อย่าเป็นตัดสินแค่ภายภายนอกนะครับ โห กูยังไม่ได้เล่นเลยโฆษณาใหม่ สามไอ้สี่ สี่อะไรวะ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เอาเลยครับ จังหวะนี้ยังไง เรามีปืนให้เลือกด้วยครับ โอ้โห สุดยอดฮะ มีปืนอะไรบ้าง มี เอ เค แล้วก็ปืนส้นตีนอะไรไม่รู้ครับ ผมไม่ถนัดเรื่องนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ทีมเราได้ไปสองแล้วครับ โหยิงอัตโนมัติ เรา เราสามารถเล็งได้เลยนะครับ มันจะยิงเองนะฮะ โอ้โห เป็นระบบที่ทันสมัยสุดๆครับ เป็น โอ้โห เรามีการกระโดดครับ ตรงนี้มีระเบิด ปาระเบิดไปแล้ว จังหวะนี้ครับ ยังไง ศัตรูโผล่มาแล้วครับ ศัตรูโผล่มาต้องยิงครับ โห อะไรกันเนี่ย เออ ตัวดึง เอ้ย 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 เหมือนเขาวิ่งจ็อกกิ้งอยู่นะครับ จังหวะนี้ ยังไงครับ เราปาระเบิดไป ปาระเบิดไป ไม่โดน ปาระเบิดอีกลูกหนึ่ง โอ้โห สุดยอดครับ ระบบเกมนี้ ยิง ยิง โอ้โห killer killer โป๊ะ เฮ้ย โอ้โห นี่มันจุดเกิด ไม่นะ ปาระเบิดไปแล้ว ไม่ได้โดนเลย นี่ครับ โดนระเบิดไปดิ โดนระเบิดไปดิทุกคน เออ ต้องกี่ตัววะเนี่ย รอเวลาหมดเลย สิบเอ็ดต่อสิบห้า อีกเก้าตัวใช่ไหม อ๋อ ต้องครบทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ จะเป็นการชนะวินนะฮะ โอเคครับ ทำไมมันเกิดอยู่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เว้ย เอ้ย เล็งครับ เล็งยิง ยิงไม่ดี ยิงไม่ดี โอ้โห เก็บหมดครับ ผมนี่สุดยอดครับ เก็บหมด เก็บหมด ตาย ตายไปดิ อืม สุดยอดครับ เมื่อไหร่มึงจะจบเนี่ย แม่งเอ้ย สามสิบตัวเหรอ ครับ เราจะเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับในโหมด Multiplayer นะครับ เอา อะไรอีก เสื้อสตรีอะไรของพวกมึงวะแม่ง โอเคครับ กดออก โอ้โห แมวมาล่อตอนนี้วะเฮ้ยแม่ง มาครับ เรามาต่อกันเลยครับ กดสตาร์ทไป เราจะมาลองในโหมดผู้เล่นเดี่ยวบ้างนะครับ เราจะมาเล่นแผนซี่นี่ก่อนเลยครับ เป็นแผนซี่ Destroyer นะครับ <laughs> ใช่ไหม เอา ต้องเล่นปลดล็อกไปทีละด่านนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอด easy มาก เราจะ โอ้โห นี่ครับ ไม่สมกับเป็นตัวอย่างเลยครับ ปืนนี่อลังการสุดๆครับ เป็นลายซานตาคลอสนะครับ เกส โอ้โห มึง <laughs> มึงเอากูพันห้าเลย จะเอาปืนนี้ต้องเติมพันห้าเลยครับ ผมไม่ไหวว่ะ สุดยอดครับ ยังไงดี อันนี้เท่าไหร่ โอ้โห พันห้า มึงเอาไปทำไม พันห้าเลย โอเคครับ ถ้างั้นเรากดเล่นอันนี้ละ ดีละ อย่าไปหาเรื่องเสียตังค์ โดยมันไม่ชอบทำเลยครับ แค่นี้กูไม่มีตังค์แดกข้าวเลยเนี่ยชิบหาย โอ้โฆษณามาเยอะ กูแนะนำให้เล่นปิดเน็ตเล่นนะครับ ใครจะเล่นเกมนี้นะครับ ไม่งั้นโฆษณามันจะ โฆษณาจะตามหลอกหลอนมึงไปชั่วกับชั่วกรรมชั่วกัน เหี้ยอะไรของกูเนี่ยเหมือนมึงรีบอะโอเคครับ โหย มี cutscene นะครับตอนนี้ เครื่องบินส่งหน่วยทหารลับออกลงมาครับ ดูการสไลด์ลงมาจากเชือกครับ คุณดูก็รู้แล้วว่าเป็นเกมเกมที่มีคุณภาพสัสๆนะครับมาแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงครับตอนแรกโดนเปิดก่อนเลยครับโหเป้าหมายอยู่ข้างหลังครับไอ้สมุน อ๋ออันนี้ยิงอ๋อ ยิงเองครับรอบนี้ยิงเองครับ จัดเลยจัดเลย โอ้เอ้ย ไอ้เหี้ยตัวละครบินขึ้นฟ้าไปเลยสัสเอ้ยอะไรวะเนี่ย คุ้นๆไอ้ที่ระบบนี้แม่ง ฟอนต์โลโก้นี่กูชัดเลยคล้ายๆเกมอะไรเกมหนึ่งเนี่ยฮะคออะไรนะ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรี
คอ คอโมบาย ชื่อเกมเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวเผื่อกูโดนฟ้องขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้น เอ้าสรุปกูชนะหรือแพ้วะเนี่ย เจอนี่ไปหน่อยเป็นไงเจอนี่ไปหน่อยเป็นไง เสียงหมาด้วยชิบหายเกมนี้มีหมาด้วยครับอุ้ยเปลี่ยนปืนเป็นปืนพกครับ จะไปยิงกำแพงเล่นกันนะฮะ โว้กำแพงเป็นรูครับ เกมนี้สมจริง ปืนตกเว้ยปืนตก โว้ย ปืนอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่อูซี่สินะ จะมาดู ไปดูการถือปืนของของบอร์ดเกมนี้ครับ ดูการยิง เป็นไงมึงยิงกระสุนโค้งไง นี่กูยิงตูด ยิงขายิงตูดเฮีย เอาละครับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ากูเขียนรีวิวมากกว่านี้แล้วใครที่ชอบเกมนี้นะครับ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับของขวัญ Welcome Gift เลือกเครือข่ายที่ต้องการ
ใครที่ชอบ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมไปโหลดแอป Shopee กันนะครับไม่ใช่เลยสัสใครชอบเกมนี้ โฆษณาจะมาทุกหนึ่งวิเลยใช่ไหมใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับ